ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา
ประวัติส่วนตัว นายสมมาตรแก้วเนตร เกิดเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เป็นบุตรของจ่าสิบตำรวจพรหมมาแก้วเนตร และนางรัตนาแก้วเนตร ข้าราชการบำนาญ วุฒิการศึกษา การศึกษาบัณฑิต วิชาเอกศิลปศึกษา วิชาโทบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒบางแสน คู่สมรส นางสมบุญแก้วเนตร ตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านปังกู คุรุประชานุสรณ์ สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขตสอง มีบุตรธิดาทั้งสิ้น สามคน บุตรคนที่หนึ่ง นางสาววนิชชาแก้วเนตร ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโคกเพชร บุญเหลือคุรุราชบำรุง สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขตสอง คู่สมรส นายเจริญชัยบุตรสุด ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านชุมแสง สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขตสอง บุตรคนที่สอง นางสาวนลินนุชแก้วเนตร ตำแหน่ง เจ้าพนักงานเภสัชกรรมปฏิบัติงาน โรงพยาบาลนางรอง บุตรคนที่สาม นางสาววนัชพรแก้วเนตร ตำแหน่ง ครูคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านโคกกลอย สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขตสอง ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง จบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนประโคนชัยวิทยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า จบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนบ้านประโคนชัย อำนวยกิจราชวิทยาคาร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จบมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ จบมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนวัดมกุฏกษัตริย์ กรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จบประกาศนียบัตรชั้นสูง วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ เอกศิลปศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จบการศึกษาบัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ บางแสนชลบุรี เอกศิลปศึกษา ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการ วันที่สอง มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตำแหน่ง ครูสอง ระดับสอง โรงเรียนวัดบ้านยาง ช้อย คุรุราชบำรุง สังกัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ เก้า มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ครูสอง ระดับสาม โรงเรียนบ้านปังกู ครุรุประชานุสรณ์ สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขตสอง จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ คศสาม รวมอายุราชการ สี่สิบ ปีรางวัลที่ภาคภูมิใจ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รางวัล ครูเกียรติยศ Teacher Award ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รางวัล ครูดีในดวงใจ ครั้งที่หนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รางวัล ข้าราชการครู ผู้ประกอบวิชาชีพที่มีมาตรฐานและจรรยาบรรณดีเด่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รางวัล เครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี คุรุสภา รับเลือกให้เป็นครูดีศรีแผ่นดิน ประเภทข้าราชการครู ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ห้าสิบห้า รางวัล ครูผู้สอนดีเด่น คุรุสภา สาระศิลปะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัล เครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี คุรุสภา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัล การยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นผู้ทำประโยชน์ทางด้านการศึกษา สก สค เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก เหรียญจักรพรรดิมาลา เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวย งามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม